Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
การแถลงข่าวการจัดการประกวดมิสแกรนด์เพชรบูรณ์อุบลราชธานี 2026 ณ หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นำโดย PD มาดามเอ็มม่า ธัญรัศม์ โสดา และคุณดิว ภาณุพร ณ ศรีทอง พร้อมด้วยนุ่น ทิพย์สุดา มั่นเมืองมิสแกรนด์เพชรบูรณ์ 2025 และผู้เข้าประกวดบางส่วนของมิสแกรนด์เพชรบูรณ์อุบลราชธานี 2026 ภายในงานมีการเปิดตัวมงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์เพชรบูรณ์ 2026 และมงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์อุบลราชธานี 2026 โดยมงกุฎเพชรเรือนคุณชาย เปิดรับสมัครผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานีเพชรบูรณ์ 2026 สมัครได้ที่ https://line.me/r/t/t/@717ubfmi ขยายวันรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เปิดรับผู้สนับสนุนการประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานีเพชรบูรณ์ 2026 ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook มิสแกรนด์เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ and มิสแกรนด์อุบลราชธานี Line ID PHANUPHON 38 064 282 8998 065 416 5500 นวัฒน์ อิสระไกรศีล ข่าวเด่นประเด็นร้อน News มิสแกรนด์อุบลราชธานีอุบลราชธานี มิสแกรนด์อุบลราชธานี 2026 มิสแกรนด์เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ มิสแกรนด์เพชรบูรณ์ 2026 มิสแกรนด์ซอฟต์พาวเวอร์ออฟไทยแลนด์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2026 We are Grand the one only เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย มิสแกรนด์เวทีเพื่อประชาธิปไตย
สวัสดีครับน้องๆครับ แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกับเราทั้งสองคนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ MGPU 03 ปอยหวาน วริศราเรืองสินศักดิ์ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เพชรบูรณ์และอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ วารีวารีสนอวาทีผู้เข้าประกวดนะคะ มิสแกรนด์อุบลราชธานีเพชรบูรณ์ MGPU 08 ค่ะ
ปอยหวานวารีครับ พูดถึงความรู้สึกในงานแถลงข่าววันนี้หน่อยครับว่าปอยหวานกับวารีมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะสำหรับปอยหวานนะคะ วันนี้ดีใจและประทับใจอย่างมากเลยค่ะ และนี่นะคะถือว่าเป็นเวทีแรกของน้องปอยหวานเลยค่ะ ที่ได้ Road to เวทีอินเตอร์ค่ะ และได้มาวันนี้ได้พบ มีได้พบ PD ของเรา และได้พบพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยวันนี้ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะวันนี้ก็บรรยากาศนะคะอบอุ่นมากๆเลยค่ะ รวมถึงการจัดงานอย่างที่บอกไปว่าเราสองคนนะคะเป็นน้องใหม่ในเวทีการประกวดนางงามนะคะ ก็ถือว่าการมาครั้งนี้นะคะ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็รู้สึกสนุกกับการมาแถลงข่าวพร้อมแล้วที่จะไปเก็บตัวค่ะ
เออขอฝากเอ้ยเมื่อกี้รู้สึกจะโชว์บนเวทีขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมน้องร้องเพลงเพราะนะ
อ๋อโอเคค่ะ
ขอท่อนหนึ่ง
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน นค่ะ ประมาณนี้
น้องเป็นนักร้องไหม
แล้วของปอยหวานก็รอดูวัน final เก็บตัวดีกว่า
อ่า
หน่อยนี่ซิงเกิลใหม่มาดามว่าจะเอาออกอัลบั้มแน่
ขอบพระคุณค่ะ
อ่า
ครับผม
เอ๊ถามอะไรฝากช่องทางติดต่อ
ครับ ครับ น้องครับพูดถึงแบบว่าวันนี้เราได้มา พบเจอกับพี่ทีมงานแล้วก็ ทาง PD ทางหลายๆคนแล้วเนี่ยคือได้มีแบบ คำแนะนำในการที่จะเริ่มเก็บตัวเก็บ ในส่วนของประสบการณ์อะไรอย่างไรในการประกวดในครั้งนี้ครับ
ก่อนอื่นเลยตัวปอยหวานเองนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเป็นเวทีแรกเลยนะคะ ที่น้องปอยหวานได้ Road to ค่ะ ก็ประสบการณ์นะคะที่ได้ก็คือในการเตรียมตัวก็คือหนึ่งเราต้องเตรียมตัวตัวเอง แล้วก็ในการหาแสงในการหาแสงให้กับตัวเองและที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่เราจะสวยเพียงแค่นั้นค่ะ เราต้องขายของได้ร้องเพลงได้ เราต้องมีเขาเรียกว่าความสามารถใน ตัวของตัวเองและที่สำคัญเลยค่ะ คือการเป็นตัวของตัวเองคือดีที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะก็ในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะก็หนึ่งก็เราต้องดูว่าเราลงที่จังหวัดไหนเราต้องศึกษาบริบทเราต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องของ brain อย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็เรื่องของ body ต้องมีการเตรียมความพร้อมซึ่งเราทั้งสองเองก็ได้คุยกันว่าเราก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของความสวยในความ beauty ต่างๆนะคะรวมถึง business ก็มีการในเรื่องของไลฟ์สดขายของนะคะในการสนับสนุนสปอนเซอร์รวมถึงผู้ที่จะเข้ามาสนับสนุนพวกเราตรงนี้เราก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ทำเพื่อที่จะพร้อมในการเก็บตัวแล้วก็มุ่งสู่ เวทีอินเตอร์ค่ะ
ท้ายที่สุดนะครับ อยากฝากช่องทางติดต่อน้อง IG Instagram Facebook TikTok อะไรฝากได้เลยครับทีละคน
สามารถติดตามปอยหวานได้เลยนะคะ ทาง TikTok ค่ะ ปอยหวานอยากเป็นนางงามนะคะ และปอยหวานค่ะได้ปักหมุดโพสต์ด้อมไว้แล้วสามารถสแกนเข้าได้เลย แล้วก็ทุกช่องทางนะคะ ปอยหวานได้ปักหมุดไว้ให้หมดแล้วสามารถไปติดตามใน TikTok แล้วจะเจอทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ค่ะแบมเช่นเดียวกันนะคะเข้าไปที่ TikTok นะคะพิมพ์ว่า WAREE นะคะวารีหรือว่าจะเป็นวาแบมชอบกินมัทฉะตรงนั้นจะมีช่องทางนะคะสื่อโซเชียลออนไลน์ของแบมนะคะที่อยู่ในช่องทางนั้นทั้งหมดเลยนะคะสามารถไปติดตามกันได้แล้วก็ฝากเข้าด้อมเราสองคนด้วยนะคะ
ครับด้อมสะกดอะไรยังไงแบบไหนครับ
ปรากฏด้อมให้ดูหน่อย
บอกคุณผู้ชมให้ติดตามว่าชื่อด้อมอะไรยังไงสะกดแบบเป็นภาษาไทยอังกฤษอย่างไรครับเชิญครับ
ได้ค่ะ
ด้อมปอยหวานนะคะ ภาษาไทยง่ายๆเลยค่ะ ปอยหวานจะเป็นนางงามนะคะ สามารถสแกนได้เลยค่ะ
ของแบมนะคะของวารีเองก็คือวารีวาแบมชอบกินมัทฉะเข้าไปที่ช่อง TikTok อันเดียวคือจะเจอทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ครับปอยหวานแบลีบ๊ายบายครับบ๊ายบาย